มากับ FC ก็คลิปนี้เป็น มาดูเพื่อนสมรักนะแกจับปลาเนาะนะครับ ผมก็ จะ พูดบรรยายไปแล้วก็จะ ถ่ายวิดีโอกุ้งกำกามผมลงนี้ไปด้วยนะครับ อ่ะก็ การจับปลาก็จับกุ้งที่บ้านผมเนี่ยก็คล้ายๆกันเนาะมันพื้นบ้านผมที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มันอุดมสมบูรณ์นะครับ FC ทุกท่านนะครับคือ ปลากับกุ้งเนี่ยเขาขึ้นกันทั่วไปนะครับที่บ้านผมเนี่ยตอนเนี้ยนะครับ ตอนนี้ ปลาค่อนข้างราคาดีนะครับแต่ว่ากุ้งราคาก็ถอยลงมาหน่อยนะครับ อ่ะให้ FC ดู คือเขากินอยู่ 6-7 กิโลนะผมก็ให้แค่มื้อเดียวนะครับเนี่ยอันนี้เป็นกุ้งกำกามนะครับเนี่ยไอตัวก้ามสีทองนี่คือกุ้งกำกามเนี่ย FC เนี่ยตัวนี้คือกุ้งกำกามนะครับ อ่ะก็ บ้านผมมันอุดมสมบูรณ์นะครับ FC ทุกท่านนะครับก็ คือปลาเนี่ยเขาจะขึ้นกันบ่อยช่วงนี้นะครับที่บ้านผมนี่เพื่อนๆเขาขึ้นกันทั่วไปหมดนะรอบๆตัวเนี่ยนะครับ ด้วยปลาที่ราคามันเอาได้นะครับราคามันทรงๆตัวแล้วก็มันไม่ลงไม่ขึ้นเหมือนกุ้งเนาะ FC ทุกท่านนะครับ ก็ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าถ้าผมกลับไปอยู่ที่สระแก้วนะครับบ้านผมห่างจากบ้านหนองจานหรือว่า มีคลิปให้เพื่อนๆดูทุกๆวันนะตาม Facebook YouTube ก็แล้วแต่เนาะ ที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยก็ ห่างจากบ้านผมเนี่ยประมาณสัก130หรือ140กิโลก็ไม่ได้ไกลมากนะครับก็อยู่ประมาณนั่นแหละบ้านผมก็อยู่ประมาณนั่นแหละนะครับ เส้นเขตแดนมันระหว่างผ่านระหว่างปราจีนบุรีนะครับ กับ สระแก้วเนี่ยบ้านผมอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับแล้วถนนมันผ่ากลางไปนะครับอ่ะก็ นี่มาพูดถึงเรื่อง <coughs> ปลาที่ผมอยู่ที่ฉะเชิงเทรานี่เนาะพื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับมันอุดมสมบูรณ์มากนะ FC นะ ผมเปรียบเทียบว่าสักวันหนึ่งถ้าผมไปอยู่สระแก้วเนี่ยผมจะทำอะไรกินก็ยังไม่รู้เนาะอ่ะก็ไปดูคลิปเพื่อนผมจับปลาต่อเลยเนาะอาจเป็น EP 2อาจจะย้อนๆบ้างนิดหน่อยนะครับไปดูกัน
มันแสลงใจมาถึงทางนี้นะแบบเนี้ย
อ่ะดู ไหนดูดิ ดูสุ่มปลามาดูอ่ะ FC ดูว่ากี่ตัวโล
จะเปิดเบอร์หนึ่งก็จะยังไงกันอยู่จะเปิดเบอร์หนึ่งก็ต้องต่อยกันแล้วมั้ง
ถ่ายรูปไว้พร้อม นี่
เปิดเบอร์รองอ่ะ
อันนี้เปิดเบอร์หนึ่งได้
กี่ตัวหนึ่งนี่3 4 5 6ตัวอ
นี่เบอร์หนึ่ง่
ไซส์เงี้ยพื้นน่ะ
ะ
เบอร์หนึ่ง
ไซส์เงี้ย
โอเค
3 ตัวโล32 บาท
วันเนี้ยเหรอ ไอ้3 ตัว 32 บาทก็แจ๋วดิ
ไม่ได้สิ30 บาท
เฮ้ย
28 บาท
วันนั้นของวันวันไปวันนั้น30
สุ่มมาดูนะ
บาทหมดเลยนะ
30 บาทอะ
ไอ้ตัวไอ้เนียงก็ได้30
เด็กๆก็สุ่มมาดูมดดำมาทุกตัวไหม
บาทหมดเลยนะ
ไอ้ตัวนี้ของเบอร์หนึ่ง
อ้วนนะ
คู่นี้ลองครับ
นี่ลองเข็มลูก
อ้วน
หนึ่ง
แน่ มาทุบแม่งนี่มั้ง
ตัดไปละไทยมั้ย
เฮ้ยให้กบไป
มดดำ
ให้ลูกพี่มึงอะ
วันไปไม่ได้ราคาสัก
มาดูต่อนะครับเมื่อวานก่อนนี่สุ่มเอาไว้ นี่คือ
ทำงานเห็นมีใครบอก
ขายที่แพนะ มาดูนี่ขายที่แพนะตอนเช้า6 โมง 6 โมงกว่าจะ7 โมงแล้วนะครับ เจ้าของเก็บอุปกรณ์ เห็นไหม เจ้าของเสื้อสีแดงเก็บอุปกรณ์ ให้ FC ดูพื้นบ่อนู่น10 กว่าไร่ ไอ้มดดำตัวเดียวอยู่วันตรงอยู่ตรงนี้
ไล่หรอกตอนนี้
นะ
ถึง10 ไร่หรอก
เหรอ พื้นน้ำ8 ไร่ เดี๋ยวมาดูตอนไล่ตักขึ้นรถเลยเนาะนะครับ FC มาดูสวิงแรกนะคนงานตัดอวนมาตรงนี้นี่นะ มาดูสวิงแรก
เดี๋ยวดูนี่
ดูดิปลาตัวโตไหม
เฮ้ยอย่าเท
เฮ้ยเกือบไปแล้ว
มันไม่รู้มันไม่รู้อ่ะ
โอเคดูสวิงแรกอ่ะโอเคไป <laughs>
ยายลงก่อน
ตัวใหญ่สวยนะครับ สวิงสอง
มึงตกไปมึงขาไป
สวิงที่สาม
โยนมาเลย
อันนี้ ขายแพนะครับทุกท่านนะครับ ขายแพบางค้านะครับขายแพบ้านเราเรียกงั้นเนาะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
สวยนะครับ คนงานกำลังกาแฟดีดเลยนะกำลังเร็วนะ
ไม่รู้นี่เราไม่ได้ดูด้วยเราเท
เฮ้ย ต้อย
คนงานกำลังเร็ว
อยู่ข้างบน
โยนให้มันใกล้ๆคนตักหน่อยดิโยนหลังคนตักเนี่ยโยนตะวันออกไปกลางน้ำนู่น
แต่มาโยนฝั่งทางนี้เจมาโยนฝั่งทางนี้มาโยนฝั่งทางนี้
มานี่ต้น
อ่ะคนโยนก็จะเปลี่ยนเสิร์ฟแล้ว <laughs> คนโยนเปลี่ยนเสิร์ฟ
เอามานี่ต้น
ไปกันอ่ะ ดูด้าน มาดูด้านนี้นี่ น้ำแข็ง ครับ35 ก้อน
แม่ เอาจะล้าแล้ว
มดดำ <laughs> ไอ FC ดูไอ้มดดำ มันจะลองแงบๆไอ้คนงานนะ
มันเห่าจนล้าแล้ว
มดดำ ไอ้มดดำ
ล้ากันมันต้องพักบ้าง
น่ารักไหม
หนาวด้วยอะเมื่อคืนฝนตก
<laughs> FC 7 โมงนิดๆนะครับ 7:30 ปลาเข้าฝั่งเรียบร้อยนะครับ น้ำแค่ยุบมาเหลือแค่ตรงนู้นนะเหลือแค่นี้ครึ่งบ่อลากเข้ามาแล้วมา ออกไว้ตรงนี้นะครับ ออกไว้ตรงนี้ ตัดมาให้ได้1คันรถนะประมาณ1คันรถนะคร่าวๆนะครับ โน่นเจ้าของติดเครื่องแล้วนะครับจะได้ไม่สายนะครับมันจะได้ไม่สายเนาะก็จะวิ่งตัวเดียวไปเรื่อยๆก่อนแล้วผมยังดับเครื่องอยู่ แกติดตัวนั้นก่อน ครึ่งคันรถละคันแรกนะครับครึ่งคันรถละ
เขาอยู่ไหนไป
กินเหล้าบ้างกินกระท่อมไหมอ่ะ ที่กินเหล้าคนเดียวนะ เอากินเหล้าได้
เราก็ลงมา คือตะเกียน
แต่มันจะ
ตู้น้ำแข็งนะ FC น้ำแข็งกอง
โมงให้กับที่ได้ แล้วก็เจ๊งเยอะสักถึงเลย
ฮะ
บอกแล้วงานผมกินมีคนเดียวเนี่ยผมได้แล้วงานมัน
ยาวกินเหล้ายัง คืนนี้เหรอ
ผมกิน
นี่ออกไว้อยู่นะครับ มา FC 1คันรถ เต็มแล้วนะ
รู้เด็กตายตัว
คนรถใส่น้ำแข็ง คนรถใส่น้ำแข็ง
แม่จับไปจับมาแล้วดูตัวเองอย่าง นี่ยังไง ถ้าตอนมันที่ไหนตักมามันมีอยู่
เจ้าของ
แล้ว
ก็1คันรถแล้วนะครับ FC เนาะเนี่ยคันนี้1คันรถแล้ว ก็จะออกไปประมาณตัน8ถึง2ตันประมาณนี้เนาะนะครับ ดีแม็ก1คันเต็มไปแล้วนะครับเนี่ย กำลัง ปิดอยู่นะครับเต็มไปแล้วนะครับ เครื่องติดไว้1ตัวนะครับวิ่งน้ำอ่อยๆไป1ตัวผมยังอยู่นิ่งอยู่ หมดน้ำมันไปหลายกิโลอยู่นะครับ คนงานพักแป๊บหนึ่งนี่ คนงานแป๊บ ตัวแรงเนี่ย <laughs> ตัวแรงนะก็แช่เย็นเรียบร้อยเย็นไหม มันต้องเย็นๆนะ พักแป๊บหนึ่ง คนงานจะพักแป๊บหนึ่ง ขนาดมาคันแรกออกไปคันที่2เข้ามานะครับ รีโวคันนี้คันที่2นะครับ
ฝืนไว้ฝืนไว้ลงมานู่น
พร้อมกับถังออกเรียบร้อยนะ2ถังนะครับ ส่งแพบางค้านะ FC นะอันนี้ รถน้ำแข็งเหมือนเดิมนะ35 ก้อน 3,000 กว่าบาทนะครับ
ยังไม่ชนอะไรร้อนคอนะ
เอาไฟจะจุยอ่ะไม่ไฟจะจุยอ่ะ ดัง
คนงานกำลังพักอยู่แป๊บหนึ่งนะครับคนงานกำลังพักอยู่แป๊บหนึ่ง เครื่องก็วิ่งไปเรื่อยๆหนึ่งตัวนะครับของผมยังนิ่งอยู่นะของผมจะขยับลงไปอีกหน่อย อีกสักเมตรหนึ่ง นะป่าอยู่นู่นนะครับ FC นู่น
ใส่ลงไปซ้ายกันเยอะนะ
เจ้าของกะไว้4คันรถนะครับแต่หนึ่งคันรถหนึ่งคันรถไปแล้ว คันที่2นะคนงานกำลังเตรียม ตัวแรงนะ ตัวแรงเย็นๆมีแรงเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเช้าๆ7 โมงนิดๆหนึ่งคันรถไปแล้วนะครับมาดู ต่อกันเลยเนาะคันนี้ คนงานเตรียมแล้ว คนรถก็ตักน้ำแข็งใส่ ก็เย็นเท่ากับเรากินน้ำเย็นน้ำแข็งในตู้เย็นนะครับกินน้ำเย็นในตู้เย็นนะพอกันนะครับ นะคันที่สองสวิงแรก คันที่สองสวิงแรก FC ดู นะ สวิงที่สอง คนงานกำลังรวบอวนมานะครับ กำลังรวบอวนอยู่ คันรถครึ่งนะ ตัดมาล็อกแรก จะมาขึ้นตรงนี้นะครับเนี่ย FC ดูปลานะ เป็นปลานิลนะปลานิลหมันนะครับย้ายมา ตัวสวยนะครับเนียนเป๊ะเนาะเนี่ย ก็ ค่อนข้างเสมอครับ มาตักขึ้นตรงนี้
เอาเรื่องอะไร
ใกล้เต็มแล้วนะครับ ใกล้เต็มแล้วน้ำแข็งยุบไปพอสมควร
ช่วยรับนายาคนละฝั่งคนละฝั่งคนละคู่เลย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 คู่กันคู่กัน ยาวแม่ แสดงฝีมือแน่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยได้อยู่ ไม่เป็นไรช่วยได้เลยนะครับก่อน เอา จับเลยจับเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวปลายมือเลย ปลายมือเลยพี่
เอาแค่น้ำเต็มพอ
รับไปเลยครับ แม่เป็นนี้ไม่มีแต่ปลาใหญ่เลย
โอ้ย
อืม
แม่มันสามารถโดด กระทุ้งกูได้
<laughs>
เฮ้ย อย่าลงมานะเหยียบหัวเลย เอากลับคืนไป
อืม ยี่สบ
เฮ้ยโอ้ลงอะไรวะเนี่ย
เกือบเต็มแล้วนะเกือบแล้ว
เฮ้ยยัดแม่ง
อะไร
ตาช่วยนี่
อีกฝ่ามือหนึ่ง
ถึงขาดตูดไปนั่น
ขาดอะเซ่ อุดไว้งั้นนะเทปลามได้ไม่ออก เออขาดได้ยังไงว่ามันออกได้ไง ไปเลยโดดไปเลย หายไอ้ตัวที่โดดตะกี้นี่ที่ตกตัวตะกี้ไหนอะ อ้าว
เฮ้ยจาตีถูกเคยแล้วนี่
อ่ะ
อ้าวกิ๊บเดี๋ยวรถไป ข้างบนตัวโตไว้เฮ้ยเอามาเปลี่ยน
มาทำนี่
คัดเปลี่ยนใหม่กว่าเว้ย
ไหน เหมือนเดิมหนูว่าไอ้
เหมือนเดิมไปเลย
หนูว่าอันนั้นน่ะมันใหญ่นะหนูว่าอันนี้มันเล็ก
เอามาแลกใหม่กว่าเว้ย
อ้าวเดี๋ยวเอาคันนี้ขึ้นคันหลังมาใหญ่กว่าอีกก็ต้องเทออกอีก
เออ
เดี๋ยวรอก้นบ่อก้นบ่อสำหรับปลาใหญ่
เออเดี๋ยวเราก้นบ่อ ออกซิเจนนะ ก้นบ่อใหญ่กว่าอีกก็ล็อก
ยิ่งก้นบ่อส่วนมากปลาใหญ่นั่นแหละ
เออ
เนี่ยเฮ้ยใหญ่จริงไง
นี่ ระวังน้ำบ่อหน้านะไม่หรอกเพราะว่ามัน
เนี่ยโตจริงอ่ะ
ระวังนะมาเราเห็นตัว
เฮ้ย
ตะกี้คัดเลย
ยิ่งมัน ก้นบ่อมันโตจริงนะ
เออไอ้แย่หล่อแย่
มันเกี้ยขัด
ระวังเหยียบ
ตะกี้ขัดจะเจ๊หนออะไรยัง
เฮ้ย
อืมโอ้ก้นบ่อมันใหญ่จริง
โตไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ยขึ้นมาตัวโตตรง
ไม่มันอยู่ข้างล่างเราเห็นมันเราไม่เห็นมันอันนี้มันขึ้นมาแล้วเราเห็นมันเราก็ว่ามันโตดิ
เนี่ยเกือบเต็มแล้วนะ FC นะครับ